วันนี้มิเกลมาหาย่า สวัสดีค่ะ ทุจ้า ทุจ้าหน่อยจ้า ทุจ้า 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 ทุจ้าเร็ว ทุจ้า FC หน่อยเร็ว ทุจ้าจ้า ทุจ้า ทุจ้า <laughs> วันนี้มิเกลมาหาย่านะคะ วันนี้มิเกลมาเล่นกับย่านะคะ มิเกลกำลังจะรู้ความ ยืน ยืน ยืนตรง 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 สวัสดีค่ะ FC หน่อยสิจ้า สวัสดีค่ะ FC เอาใส่ วันนี้ใส่กางเกงสวยนะคะ เอายืนตรงๆจ้า ยืนตรงๆ ยืนตรงๆ มิเกลใส่กางเกงสวยนะวันนี้ เดี๋ยวใส่ตรงๆนะ ใส่ตรงๆสวยๆก่อน เดี๋ยวจะให้ยืนนะ ยืนโชว์กางเกงสวยนะวันนี้ นำแฟชั่นนะวันนี้ กางเกงสวยมาก ยืนตรง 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 ใส่กางเกงสวยนะคะ มิเกล เอ้ย มิเกลใส่กางเกงสวยนะคะวันนี้ อ้าว มิเกล <laughs> มิเกลคะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ มิเกล ยิ้มหน่อยค่ะ หันหน้ามาหาย่าหน่อยสิ มิเกล มิเกลคะ มิเกลคะ มิเกล <laughs> วันนี้ไม่มีใครเอาบ่ ฮะ ใส่กางเกงสวยมากวันนี้ ผ้าฝ้ายนะคะ เสื้อเหน็บในซะด้วย มิเกลคนสวย เอ๊ะ ทำไมไม่นอนอ่ะนี่ เอ๊ะ ทำไมไม่นอน มิเกล จ้า จ้า คุยกับย่าหน่อยสิ จ้า มิเกล คุยกับย่าหน่อย เนาะ เอ้ อารมณ์ดีนะ วันนี้ อากาศก็ไม่ร้อนนะคะ หลังจาก แผ่นดินไหวมาแล้ว เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก วันนี้อากาศลมเย็นดี มิเกลก็อารมณ์ดี ใช่ไหมคะ มิเกล ไม่พูดไม่จาถอนหายใจอย่างเดียว หลานมาเล่นด้วยนะคะ FC หลานมิเกลมาเล่นด้วยวันนี้ อ้าว เน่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  เน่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  bye bye FC สวัสดีจ้า FC วันนี้มิเกลมาเล่นกับคุณย่านะคะ คุณย่าอยู่คนเดียวไม่เหงานะ ใส่กางเกงสวยนะคะวันนี้น่ะ กางเกงสวยมากเลย มิเกลมิเกลเห็นไหมคะ ใส่กางเกงสวยนะคะวันนี้ มิเกล มิเกลคะ <laughs> โอ้ยวันนี้ ไม่ร้อนนะคะวัน เมื่อวานไอ้วันที่แผ่นดินไหวนะโอ้ยอำนาจเจริญนี่ก็ร้อนสุดร้อนนะคะ ร้อนมากเพิ่งเย็นเมื่อวานนี้ ตอนค่ำ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี้นอนหลับดีสบายอากาศดีดีค่ะ อากาศดีมาก วันนี้ก็ มีลม มีลมนิดหน่อย มิเกลรู้เรื่องไหมนี่ ฟังเข้าใจอยู่บ่ เข้าใจอยู่บ่คะ อารมณ์ดีเด้เพิ่นไม่ร้อนวันนี้ อากาศดีเพิ่นเลยไม่ร้อน ย่าหน่อยก็ไม่ได้คุยกับ FC หลายวันแล้วนะคะ อยากคุยกับ FC มั่งนะคะ ทักทายหน่อยนะคะ FC ย่าหน่อยไม่ได้คุยกับ FC หลายวันแล้วเนาะ ย่าหน่อยคิดถึง FC นะคะ เพื่อนๆสวด้วยกันนะคะ ทักทายมาหน่อยเด้อ วันนี้มิเกลมาเล่นกับย่านะคะ อ้าว จ้า ก็มีแต่มา มิเกลนี่ล่ะมาเป็นเพื่อนย่าเนาะ เนาะ ดูสิคะ FC มองหน้า มองพิจารณา คิดหน้าคิดหลังมือลืมตาดูก็ มองมองมองไปมองมาไม่พูดไม่จานะคะ FC เป็นเด็กช่างสังเกตจริงๆนะคะ เห็นไหมล่ะ นั่งมองอยู่นี่แหละ ภาษากายดูออก มิเกลนี่ โตขึ้นมานี่จะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ FC โตขึ้นมานี่ ถ้าเป็นแม่ค้านี่ก็จะ มนุษยสัมพันธ์ดีพูดจาดีปากหวาน แล้วก็สื่อสารไพเราะ ถ้าเป็นราชการนี่ก็จะ ต้อนรับ และบริการดี บริการ FC ดีบริการลูกค้าดี ก็จะประมาณนั้นค่ะ FC ดูท่าทาง ไปไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ดูแกดูสิดูหน้าแล้วก็พิจารณานะคะ FC ช่างสังเกต ช่างพิจารณา ดูไปแล้วดูมาแล้วก็ถอนหายใจ <laughs> เหมือนหนักใจแต่ว่าไม่พูดนะคะ FC ดูหน้าตาสิคะ FC ดูหน้าสลันอยู่ ดูสิคะ ดูหน้าสลันอยู่ ไม่พูดไม่จาช่างสังเกต ทำตาแป้วๆอยู่นี่แหละ เนาะ เนาะ นอนตื่นอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อยู่เป็นเพื่อนย่าเนาะ เนาะ <laughs> คนอะไร น่ารักน่าชังจริงๆเงียนหน้าดูย่าหน่อย <laughs> เงียนหน้าดูย่าหน่อย อ้าวหาวขึ้นแล้ว <laughs> เนาะ จ้า โอ้ยทุจ้าทุจ้าหน่อยแล้วทุจ้าทุจ้าหน่อยแล้วทุจ้าทุจ้าหน่อย ทุจ้าหน่อย เห็นไหมคะ ทุจ้าทุจ้าหน่อยจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแรงมากค่ะ เอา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  แข็งแรงมากจริงๆมิเกล มิเกลคะใส่กางเกงสวยนะคะวันนี้ มิเกลใส่กางเกงสวยนะคะวันนี้อ่ะดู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  ดู FC อ่ะอ่ะอ่ะดู FC ค่ะ ดู FC นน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  ดู FC นะคะ ทุจ้าหน่อยค่ะทุจ้าทุจ้าก่อน bye bye ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้าแล้วทุจ้าทุจ้า ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่นะคะถ้ามังกรนี่เก่ง บอกให้ทุจ้าก็ทุจ้านะมังกรนี่ นี่ยังไม่ประสีประสาเท่าไหร่หรอกนี่ แต่ถ้าพี่มังกรเพิ่นนั่นว่าจะเห็นหน้าแล้วถ้าทักแล้วก็ทุจ้าทุจ้าทุครับทุครับนี่ ทุจ้าทุจ้า ทุจ้า FC ทุจ้า FC หน่อยจ้า คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ FC มิเกล bye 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 อ่ะ bye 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 <laughs> คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ FC bye bye ไม่ได้คุยหลายวันคิดถึงค่ะ